สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนนะผมการปั้มไลค์นะผมของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่มุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผมกรอกข้อมูลนะครับผมตามที่ตัวเว็บแจ้งนะผมสมัครสมาชิกฟรีนะฮะหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเข้าสู่ระบบกันได้เลยนะครับผมก็หน้าตาของตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีชื่อผู้ใช้งานนะครับผมยอดเงินของเรานะฮะก็ให้เรามาเลือกเลยนะครับผมหมวดหมู่ที่เราจะใช้นั่นเองนะครับผมก็ตรงหมวดหมู่นี้ก็จะมีโปรแกรมมากมายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นนะผมปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะผมของ Facebook นะฮะหรือของ YouTube ก็จะมีบริการอีกมากมายเช่นกันนะครับผม TikTok ไอ จี Twitter นะครับผมมีครบทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวนะฮะ OnlyFans นะผม ไลน์ แอด Shopee นะครับผมสามารถใช้ทำการตลาดได้ทั้งหมดเลยนะฮะวันนี้ผมจะมาปั้มไลค์ Facebook นะผมก็จะมาเลือกที่โปรแกรมแรกนี่เลยนะครับผมเป็นบริการแนะนำนะผมของ Facebook นะฮะหลังจากนั้นก็ไปที่เลือกบริการกันได้เลยนะฮะก็บริการนะผมก็จะใช้อันที่สองนี่นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นปั้มไลค์นะผมราคาถูกและรวดเร็วนะครับผมหลังจากนั้นก็ไปที่ขั้นตอนการวางลิงก์นะครับผมก็สำหรับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะครับผมแค่วางลิงก์ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการใช้บริการทุกรูปแบบของตัวโปรแกรมเลยนะฮะก็ให้เราไปที่หน้าเฟซที่เราจะใช้งานนะผมหลังจากนั้นเราก็โพสอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะผมก็โพสไปเลยนะฮะนี่ครับผมหลังจากที่โพสต์แล้วนะผมก็อย่าลืมนะผมต้องเช็คโพสต์ก่อนนะผมเราต้องตั้งค่าสาธารณะของโพสต์เราไว้ด้วยนะผมถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งค่าโพสต์ให้เป็นสาธารณะจะไม่สามารถปั๊มได้นะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะผมวิธีการเช็คก็ง่ายๆนะผมสังเกตจากรูปโลกเอาก็ได้นะผมตรงข้างเวลาลงนะฮะหรือว่าเราจะไปที่นี่ครับผมใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นของโพสต์คุณได้นะผมอันนี้ก็ได้นะเราก็มาดูว่าเป็นสาธารณะแล้วหรือยังนะผมถ้าเป็นสาธารณะแบบนี้แล้วเราสามารถปั๊มได้เลยนะผมกดคัดลอกลิงก์เลยฮะก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์นะครับผมหลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณได้เลยครับผมปริมาณก็แล้วแต่เลยนะผมก็สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านเลยนะผมได้ถึงสามร้อยล้านสามร้อยล้านไลค์เลยนะมากกว่าจำนวนประชากรอีกแล้วผมผมก็จะใช้สักสามร้อยแล้วกันนะผมค่าบริการแค่เพียงสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะฮะก็สำหรับบริการนี้ราคาถูกมากๆเลยนะผมและปั๊มได้เยอะด้วยนะฮะเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะหลังจากที่เรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็ถือว่าเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะตอนนี้เราก็แค่รอโปรแกรมมันรันเท่านั้นเองนะฮะถ้าเกิดว่าไม่รีบไม่ร้อนอะไรเราก็ไปที่หน้าเฟซเราได้เลยนะผมก็ไป refresh เราดูรอเรื่อยๆได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสงสัยนะผมว่าทำไมไลค์ยังไม่ขึ้นนะเราสามารถไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะผมมาที่ขีดสามขีดมุมขวาบนตรงนี้นะผมไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะฮะ นี่ครับผมมันก็จะมีเลขเป็นออเดอร์ของเรานะผมอันนี้เราสามารถไป เอาเลขออเดอร์เราไปถามเวลาที่เรา รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกตินะผมหรือว่าเราไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถไปถามแอดมินได้นะผมตรงรูปลายด้านขวามือตรงล่างๆตรงนี้ได้เลยนะผมเอาเลขออเดอร์ของตัว โปรแกรมที่เราใช้ไปนะผมไปถามเขาได้นะฮะ นี่ก็เป็นลิงก์ของเรานะผมเราสามารถตรวจสอบได้นะว่าเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่านะผมแล้วก็บริการเราเลือกถูกไหมเราสามารถดูได้หมดเลยนะฮะแล้วเราก็สามารถดูค่าสถานะของตัวบริการเราได้ด้วยนะครับผมในประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะก็รอดำเนินการอย่างนี้แปลว่ามันกำลังดำเนินการอยู่นะผมถ้าเกิดว่าขึ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วก็คือมันขึ้นเสร็จนั่นเองนะฮะก็ตัวโปรแกรมนี้จะค่อยๆรันไปเรื่อยๆนะผม เอ ไอ ของ Facebook ไม่สามารถตรวจจับได้นะฮะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องบินเรื่องอะไรกันเลยนะครับผมทำกันได้แบบเนียนๆไปเลยนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนครับผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินนะผมมาที่มุมขวาบนตรงนี้ครับขีดสามขีดเหมือนเดิมครับผมก็จะมีคำว่าเติมเงินอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าทำในคอมมันจะโชว์ให้เราเห็นเลยนะฮะ ก็นี่ครับผมช่องทางการเติมเงินก็มีครบทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะผม True Money Wallet Ang Pao Wallet มีครบครันเลยนะฮะก็ใช้งานกันได้ทุกปกทุกช่องทางกันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะผมอันนี้ก็ เป็นสิ่งดีๆที่ทางเว็บ เค เอ็ม เอ็ม มีให้ครับผมเราสามารถนำลิงก์ของเรานะผมไปรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะผมแค่เพียงส่งลิงก์ให้เพื่อนเราใช้ในการปั๊มนั่นเองนะครับผมเอาลิงก์ของเรานะครับผมให้เพื่อนเข้าผ่านทางลิงก์ของเรานะฮะก็จะได้ค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ตอนนี้ครับผมเราก็ลองมาดูที่เฟซของเราก่อนนะฮะว่าไลค์ขึ้นหรือยังนะผมตอนนี้ก็ขึ้นมาห้าไลค์แล้วนะผมเก้าไลค์แล้วนะฮะมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะครบจำนวนที่เราใช้งานนะครับผม ก็ถือว่ารวดเร็วมากเลยนะผมสำหรับเว็บนี้นะฮะ ตัวโปรแกรมจะไม่ได้ขึ้นเร็วเวอร์นะผมจะค่อยๆไหลขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับผมภายในเวลา ไม่เกินหนึ่งวันนะครับผมถ้าเกิดว่าช้าสุดๆก็ประมาณหนึ่งวันนะแต่ถ้าเกิดว่าเร็วสุดๆเลยก็ห้าวิสิบวิแค่นั้นนะครับผมแล้วแต่ช่วงของโปรแกรมนะฮะบางทีตัวทางเฟซนะผมระบบมันอัปเดตนะมันก็จะทำให้ตัวโปรแกรมมีการดำเนินการล่าช้านิดหน่อยนะครับผม เราก็สามารถรีๆรอๆกันไปได้เรื่อยๆนะครับผมมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นมาจนครบเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโปรแกรมปั้มไลค์ตรงนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ